ชีวิตฉันเอาแล้วทำไมเสื้อ
อ๋อเขาใส่ให้ผิดดิเขาใส่ของเจมเป็นของพี่ต้นอ่ะ
ยื่นก่อนอันนี้เดี๋ยว
ของเจมครับแต่เขาใส่ผิดเป็นของพี่ต้น
อันนี้เหมือนที่เขาฝากมาอะไรสักอย่าง
เจมส์เจมส์
พี่ก้องจะฝาก
ไม่ต้อง
อันนี้คือของเจม
อะไรก็ไม่รู้
กูขอ
กูขอไป
ครับ
แล้วก็การอยู่ไป
เจมส์เจมส์คนนี้ทำ เอ็ม วี ไม่มีตรงกลางอ่ะ
จริงเหรอ ขอบคุณครับอะไรอ่ะฮะเยอะนะ
จะเปลี่ยนลูกแล้ว
อ้าวอ้าว
แย่งแย่งเจมแย่งเจม
ต้นจะดีหนู
พี่ต้นพี่ต้นรอก่อนดิ
สรุปนี่รอแม่เหรอ
เออรอป้ามา
ไปไง
อ่าใช่
พี่คนเดียวพี่ต้อยคนเดียวพวกนี้ไม่ต้อง
เจมส์พี่ต้อยถามว่าถ้าพี่ต้อยไปเจมส์จะไปดูแลใช่ไหม
ใช่ที่วันนี้ที่วันนี้ถามพี่แมงปอมาคืออะไร หมายถึงแบบว่า
อ๋อเขาจะรวมรวมยอดรวมยอด
โอ้ยเราก็นึกว่าเจมส์อยากรู้เอง
โหลหนึ่งพอดีเลย
รวม
สำหรับคนที่จะขึ้นไปต้องบอกเขาเวลาแจ้งยอดต้องบอกเขาว่า
ใช่ครับแต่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 เห็นเห็นถ้ารวมสตูแล้วเราก็สามสิบกว่าคนเลยเห็น
แจ้งต้องบอกให้เคลียร์เพราะว่า
อ๋อจริงมันมันมันมีคนที่อยู่ลพบุรีด้วยที่มาแจ้งว่าเขาจะไปด้วย
วันศุกร์วันเกิดเจมส์นะครับวันศุกร์วันเกิดเจมส์นะครับ
เอาเหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่รู้
ไม่รู้
ใช่เหรอ
ได้ข่าวได้ข่าวว่าวันศุกร์ไม่ได้ทำอะไรเลย
จริงเหรอ
งานอดไปทำบุญสร้างเจ
เราทำด้วยกันแล้วเถอะ
ฮะ
สิงคโปร์เราไปทำด้วยกันเลย
ใช่อีอยากไม่เสียตังค์เถอะนะ
วันศุกร์นี่แถลงข่าวแถลงข่าวตั้งแต่เช้า
เออ เจมส์
ไม่ต้องถ่ายแล้วพี่เด็กถ่ายแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวไปจิกจากกล้องพี่เด็ก
ไม่พี่เดชไม่ได้เอากล้องมา
อ่าจริงเหรอพี่ต้อยก็อันนี้ของติ๊กมันไม่ได้เรื่องเลย ไม่อย่างน้อยมาถ่ายสักรูปหนึ่งไงเป็นโลงเดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่ามา
เมมเต็มแล้ว
เยอะนะ
เจมส์
ทุกงาน
ไม่ใช่
ได้ข่าวทุกงาน
แต่ขอโทษนะ
ทุกงาน
อีพวกที่คุยในพันทิปนี่มาอยู่นี่หมดแล้ว
บ้านนี้อ่ะวะ
มันเงียบ
อ่านคลิปเจมส์ฮะเจมส์พูด
พูดอะไรพูดอะไร
ถ่ายพี่จะอัดเยอะ
พูดพันทิปไงตัวไม่เข้าแต่
พูดปากไปได้ใช่ไหมอ๋อ
พักพี่พี่
สวัสดีครับ
อย่างไม่
สว่างสว่าง
นี่ก็มีนี่ก็มี
เออมา
สวัสดีครับ สวัสดี
อ้าวหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆในพันทิปนะครับ เจไม่ได้เข้าเลย เพราะว่าเจเข้าไม่ค่อยเป็นนะครับ
เจมไม่ไปพันที
ครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบาย <laughs> สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเคแล้วกำลังจะดีขึ้นในไม่ช้า
ทำยังไงถึงจะหาย
ใบไม้ครับ ก็กอดสักทีครับ ก็นั่นแหละครับ ก็ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ช่วงนี้ แต่ว่าก็โอเคแล้ว แต่ก็อัปเดตทวิตเตอร์เรื่อยๆนะครับ ก็ ยังไงก็มาดูในทวิตเตอร์กันได้นะครับ ถึงตัวจะไม่ได้เข้าแต่ใจเข้านะครับ บ๊ายบาย
เจมส์พรุ่งนี้ตอนเย็นนะคิวถึงสี่ทุ่มเลยเหรอ
ฮะ
ในตารางลงไว้สี่ทุ่มอ่ะ
พรุ่งนี้เหรอครับ
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
ดูแลตัวเอง
พี่ก็เลยงงแล้วแบบ คนเดียวด้วยไง
ตารางงานดูแลตัวเอง
ช่างเลือกคนไป
กินสุกี้
ดูดิถึงสี่
สองพัน
โอ้อาทิตย์ละสองพัน
อาทิตย์ละสองพันเนี่ยผมนั่งแท็กซี่
ประมาณพันห้า
นั่งกลับใช่ป่ะ ไปกับ
เงินเดือนตั้งสองหมื่น
สองหมื่นอยู่ที่มาม่าหมดเลย
จริงเหรอ
โดนหักไปเยอะไหม
โดนมาม่าหักหมดเลย
ไม่ใช่หมายถึง
เล่นเกมอ่ะได้อย่างเช็คอะที่เป็นห่วงเป็นห่วงนะคะไปให้ซื้อ
เจมส์
เออ
เจมส์อย่าเสียบมากกระเป๋าใหญ่
มาผมมาแล้ว
ชวนมาไปกินด้วยกันดิ
อะไรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เออพี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายค่ะน้องต้น
ต้น
ทะเลบายบาย
อะไรอะยังไม่ได้เมาส์มอยเลย
เมาส์มอยเตอร์
แกอยากยังไม่เคยอ่านรู้
เออ
อ่านถ้าเล็ก ดี เอ็ม มาอ่าน
ฉันไม่เชื่อ
ถ้า ดี เอ็ม มาอ่าน
ฉันจะไปเชียร์เจมส์คนเดียวละ
เย่
ไปแล้วบอก
เราก็มาแค่นี้ใช่ไหม
เรามาเพื่อจะไปกินข้าวรอรอไปกินข้าว
คุยกับน้องเจ๊เอาเลยคุยคุยพี่เป็นตัวชงคุยคุย
นั่งมานั่ง
ไม่สบาย
ไม่สบายเป็นไรคะ
ไม่สบาย
แล้วอาทิตย์นี้แน่นทั้งอาทิตย์เลย
งานพรุ่งนี้
แกนี่มันสุขภาพไม่ค่อยจะดี